ชิบหาย
อืม เดี๋ยวสิลูก หนูใจเย็นๆเชื่อเดี๋ยวปู่ถ่ายเสร็จปุ๊บนะ
กรุง เอ่
หนูได้กินขนมอร่อยอร่อยด้วย
ยกรุงศรีอยุ
เดี๋ยวรอที่ปู่นี่ลูก
ธยา
เวฟใจร้อนเนาะ
ทัศนาปูชน
เพราะว่าปู่กำลังได้มุมกีล้องเนี่ย
ยสถาน
เดี๋ยวเดี๋ยวปู่ไปใส่เพลง
อิฐเก่าๆเหล่านี้มีตำนาน วาดวิมานบนดิน ทินรา
นี่ถ้าเป็นพวกพระพุทธรูปนี่นี่ มัน
ชัน
โอเคไหม
ต้องดูพี่ไม่ต้องเหลืองก็ขายได้
ทองเหลืองเออเออ
ต้องเหลืองพี่พระพุทธพี่พระบูชา
เออพระบูชา
ได้ได้ตังค์
เหรอ ยกมาดิยกมา
พี่ยกมาเลยอะชีวิตใจเย็น เดี๋ยวจะมีอะไรตามมาที่หลัง
มีเหลืองไหมวะ งานงอกเลย ไอ้แชมป์ไอ้เด็กเหี้ย เอาพระไปไหน
ตามมายิงเลย
บอกมาขายลุงครับมาหาลุงลุงลุงใครก็ไม่เอา ด้วยสนิทกับแม่ผมด้วย
สบาย ไม่ต้องเลย
สบาย ไม่เอาแพงก็พึ่ง เพราะว่าลุงเขาก็หลอกผม
คนกรุงเก่าเล่าให้
ลุงเขาด้วยเขาก็หลอกผม
สวยไหม
ฟัง
เขาหลอก
วัดเวียงวังดังสวรรค์
ร้านหนัก ลุง
น้ำรอบมีขอบคันกำแพงกันป้องกันภัย
นั่นแหละหนูน่ารัก น่าดู
ล้นเกล้าเจ้าอู่ทองครองนครสุขสดใส
ที่ใช่
ไหนครับ
ชื่อเส
ที่ที่ลุงีอยู่
ยงทักเรียงไกรแผ่ขยายพระ
ลุง เล็งมานานแล้วเนี่ย
คือเนี่ยตอนนี้
บารมี
ลุงส่องอยู่ว่าลุงส่อง